ไอตัวเนี้ยมันพุ่งเข้าไปหาแต่ตัวปกติมันต้องค่อยๆเดินเดินเฮียอะไรก็ไม่รู้เสียเวลาชิบหายเลย เนี่ยมึงดูดิกูตีเลยเนี่ยเริ่มมาถึงกูได้ตีแล้วเร็วปะไอ้ที่ตัวธรรมดากว่าจะแบบโอ้โหอีเลเคค่ะ กว่าจะถึงตัวกว่าจะได้ตีคือแบบไอ้เหี้ยวัยรุ่นใจร้อนอ่ะเข้าใจปะ
นั้น
วันเธอเกิดวันแม่หรือเปล่าฮะ
อุ้ยใกล้เคียงใกล้ใกล้ใกล้อุ้ยตัวเดิมตัวเดิม
11หรือเปล่า
เออใกล้ใกล้อีกนิด
10
เขาเขาเกิดใกล้ๆกับวันเกิดโนบิตะอะ
ตัวอะไร
วันเกิดโนบิตะเกิดเมื่อไหร่วะจำไม่ได้เลย
เอ้ยวันเกิดโนบิตะอะโนบิตะเกิดวันที่อะไร
18เหรอ ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ป่าวะวันเกิดโนบิตะปะวะวันที่7ไง
เดอะไบ อ๋อเธอเกิดวันที่
วันเกิดโนบิตะ
อ๋อเธอเกิด
ไม่วันเกิดโนบิตะวันที่7
อ๋อเธอเกิดวันที่8เหรอหรือวันที่6
ใช่วันที่8
อ๋อวันที่8
มี step หลอกไฟไหม step หลอกไฟไม่มีครับเนี่ย step หลอก ละเล่นละเล่นละเล่น เนี่ยมึงดูดิ กูถามหน่อยอะเอาตัวธรรมดาเนี่ย เริ่มมาเวลาเท่าเนี้ย ได้แขวนยัง มึงว่าตัวธรรมดาเริ่มมาได้แขวนยังคือมันไม่ใช่เพราะว่ามันเก่งนะคือมันเล่นแล้วมันไม่น่าเบื่อ ดูดิ
เอ้า
บอกพศจะได้รู้จะได้เรียกพี่เรียกน้องถูกเออ
ไม่ต้องเรียกไม่ให้เรียก เรียกเรียก
อ่ะเย่
มันเข้มเกินมันเข้มเกิน
ฉันว่าก็ไม่น่าปีเดียวกับฉันหรือไม่ก็มากกว่าฉันไม่สักปี2
เรียก
ปี
<laughs>
มันเข้มเกินมันเข้มเกินเลยเนี่ย
เออมันเป็นกาแฟหรือเปล่าวะ ฮะ
คือมันเล่นสนุกอ่ะมัน เล่นสนุกอ่ะ เข้าใจปะ ไปทางไหนวะ อ๋อให้รถลงมา สวัสดีเพื่อน นี่กูแขวนไป4 ทีแล้วมึงลองเทียบกับ ตัวเดินปกติอะ กว่าจะได้แขวนนานขนาดไหน อยากดูลินเหรอได้ครับ ตัวนี้ฮักศอกแทนฮักเทคได้ไหม ได้ โอเคตอนนั้นคือโจบตอนนั้นคือโจบเข้าใจไหมสเต็ปคุณโน ได้เว็บแล้วอ่ะแปะไว้แปะไว้ แต่เดี๋ยวต้องเล่นลินก่อนนะ มึงดูดิตัวมันสนุกขนาดนี้จะเลิกเล่นได้ยังไงล่ะ มึงดูตัวมันสนุกขนาดไหนมึงเห็นบ้างไหม มึงดูดิ <laughs> มึงเห็นไหมว่าตัวมันสนุกขนาดไหน ฮะมึงดูดิ ขอบคุณคุณตามเดือนที่14ครับผมขอบคุณครับ เฮ้ย ไอเชี่ยที่ไม่โดนเฉย อะไรนี่จะแทงหลังเหรอหรือว่าไง ขอบคุณครับที่14ครับ ทำไมผมไม่ค่อยมีความคิดพี่ก็ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง อ๋อ สวัสดีสตรีมเมอร์ ปล่อยสตรีมเมอร์นอนแห้งก่อน ให้สตรีมเมอร์อยู่กับเราก่อน แต่ยาก เป็นไง เจ๊7 ปีมาพรุ่งนี้ครับ
มัน ก่อนมันเดินแปลกๆวะ
ถ้าเจอฆาตกรนี้ก็ได้อยู่เครื่องเดียวม่อนเดี๋ยวฮิวให้
ไม่มันบักไม้
อ๋อไม่มันไม่ได้เข็มใช่ปะ
อะไรกูใช้เข็ม ใช้เข็ม
อ๋อใช้เข็ม
มันหนีมันไม่ได้เลยว่ะมันเฮ้ย
ไม่ได้ละตายก็ตาย
มันเข้มเกินไปว่ะ
หากาแฟอะไรที่นี่เป็นกาแฟ ฮะเนฟวีต้าหรือเปล่าวะฮะ หรือว่าเนสเล่ ใช่เนสเล่หน้าไอติม
เอ้าไอ้เหี้ยรอให้กูเดทฮาร์ดก่อนด้วย
โอ้มันรู้เนี่ยไม่เกี่ยวกับด่านแล้วกูบอกแล้วด่านไม่เกี่ยวฆาตกรมันเล่นดีฮะ เรียบร้อยจบ
ฆาตกรมัน
ไม่เป็นไรเขายอม
เก่งเกิน
ให้มันตีเหอะเขาไม่อะไรแล้ว
เล่นตัวนี้ยังไงให้หน้าไม่ลื่นหน้ามันจะลื่นอยู่แล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะคือถามกันเยอะมากเผื่ออันนี้เอาไปลง YouTube ด้วย คือวิธีที่หน้ามันจะลื่นไม่ลื่นตัวเนี้ยมันหลักๆมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดจะไอ้ hug text อ่ะก็คือหน้าวิธีการที่หน้าลื่นนั่นแหละ คือเห็นไหมเห็นข้างล่างปะข้างบนหลอดตัวเน็ตอ่ะมันจะมีปุ่มพุ่งอยู่เห็นปะถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเวลาเราเข้าไปชิดกับ object มากๆอ่ะปุ่มพุ่งมันจะหายอย่างเช่น นี่ก็ได้ เห็นปะปุ่มพุ่งมันจะกดพุ่งไม่ได้เห็นปะถ้าเกิดเราจะพุ่งให้มันได้ก็คือเราต้องก้มหน้าเห็นปะปุ่มพุ่งมันจะกลับมาเห็นไหมปุ๊บหรือว่าเงยหน้าก็ได้ ปุ๊บ ปุ๊บเห็นปะ ถ้าเกิดหน้าเราชิดมันก็จะพุ่งไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราก้มมันก็จะพุ่งได้อ่ะตรงนี้อาจจะไม่ได้อ่ะนี่ เห็นปะ มันคือการ hug text hug text ก็คือการที่เราก้มหน้าหรือเงยหน้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เราจะไถไปกับ กำแพงได้ เห็นไหม งงปะมีใครงงปะ เช่น เนี่ย hug text ก็คือเห็นปะหน้ามันจะลื่นมาเลยเห็นปะ ปรับ ใช่แทงหลังมันบั๊กอยู่พี่หมูตอนเนี้ยเปิดแทงหลังมันบั๊ก ทีมคุณซันที่10ด้วยสวัสดีครับภูมิ อันนี้แปะลิงก์ได้นะปั๊ปปี้แปะลิงก์ได้ hug text มันก็คือปุ๊บ เห็นปะปุ๊บ ดีอีกแล้ว สวัสดีทีม สรุปติดยังมหาลัย อยู่ที่ map ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ ใช่ใช่ใช่อยู่ที่ map ด้วย map ที่น่าลื่นบ่อยๆจะเป็นพวก map The Hack อะ map เรือหรือว่าวิหารน่าจะลื่นบ่อยวิหารด่านอ้วกอะหรือว่าถ้าเป็นของมันจะมีกระต่ายอะลื่นบ่อยสุดช่วงเนี้ย ด่านกระต่ายลื่นบ่อยมาก ด่านเรือหรือว่าด่านห้องอาหารมืดมนอะก็จะลื่นบ่อย คือเอาง่ายๆเล่นตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติเลยที่จะแบบว่าบางทีเราอยากให้หน้าลื่นมันไม่ลื่นบางทีเราอยากให้ มันติดมันชนมันดันลื่นปกติ ถ้าเกิดเล่นบ่อยๆมันจะรู้ว่าจุดไหนแบบพอชนได้จุดไหนชนไม่ได้อะไรเงี้ยเล่นบ่อยๆต้องเล่นบ่อยๆครับ สวัสดีครับ Little Pony สวัสดีครับ